มือใหม่หลายคนครับที่เพิ่งเริ่มหัดทำขนมครกและมักจะเจอปัญหาแบบนี้ใช่ไหมครับ ปัญหาแบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นเฉพาะเตาขนมครกใหม่นะครับหรือเตาขนมครกมือหนึ่งนะครับเพราะว่าไฟครับมันยังไม่ถูกปรับมานะครับมาครับเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะมาสอนวิธีปรับให้นะครับว่าปรับยังไงปรับแบบไหนนะครับเพื่อนจะได้เอาไปใช้นะครับ มาดูกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าไฟมันขึ้นแบบนี้นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนนะและเมื่อเราเปิดปุ๊บไฟสีแดงแป๊บแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับมาดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลุงตู่จะแนะนำวิธีให้นะครับนะนี่นะครับอันนี้นะครับเป็นเปลวไฟสีแดงครับเพิ่งใช้ทำขนมครกไม่ได้นะครับแต่ต้องปรับก่อนครับนี่ครับปรับตัวนี้เห็นไหมครับนี่นะขนมครกทุกตัวครับมันจะมีตัวนี้นะครับตัวนี้มันถูกปิดอยู่เห็นไหมครับไอ้ตัวนี้คือฝั่ง วงนอกนะครับส่วนตัวนี้คือ ฝั่งวงในครับคือเราไม่ต้องยุ่งนะครับเพราะวงในเราไม่ใช้อยู่แล้วเนาะไม่ต้องยุ่งมาเลย ตัวนี้ครับเราจะปรับนะครับดูนะ เห็นครับตอนนี้มันถูกปิดอยู่ครับอากาศไม่เข้านะครับเมื่ออากาศไม่เข้าไฟมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นครับเพราะฉะนั้นลองปรับครับ ด้วยการหมุนออกมาเห็นไหมครับหมุนไปเรื่อยครับดูนะ หมุนมาครับหมุนไปเรื่อยครับหมุนไปเรื่อยครับจนกว่าเปลวไฟมันจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับนี่เพราะเปลวไฟที่ใช้ทำโคนะครับคือเปลวไฟสีฟ้านะครับดูเห็นไหมครับหมุนไปเรื่อยครับเมื่อได้แล้วครับเราก็หยุดครับเท่านี้ครับเปลวไฟเราเป็นสีฟ้าสวยงามเลยเห็นไหมครับเท่านี้ครับเราก็เบาแก๊สมาครับ เบาคือตัวนี้ครับเบามาครับเบา เห็นไหมครับเท่านี้ครับเปลวไฟเราเป็นสีฟ้าสวยงามเลยครับนี่คือวิธีปรับไฟเตาโคนะครับเพื่อนๆดูแล้วนะครับก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ รู้วิธีการปรับไฟแล้วนะครับถ้ารู้แล้วนะครับก็นำวิธีนี้ครับไปปรับใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะและนะครับถ้าหากว่าใครนะครับอยากจะมีอาชีพขนมครกอยากจะมีอาชีพเสริมอยากมีรายได้เพิ่มนะครับก็ทักมาได้ครับลุงตู่ก็มีคอร์สสอนสูตรขนมครกสร้างอาชีพเพื่อนๆเนาะสอนแบบตัวต่อตัวหรือทางออนไลน์นะครับถ้าสนใจทักเข้ามาได้นะครับและอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า